เมื่อเราทำความผิดมานะครับ เราก็ต้องมา มาดำเนินการนะครับในบ้าน ท่านสบายใจได้นะครับว่า บ้านเรานะครับให้ความยุติธรรมอย่างเต็มที่นะครับผิดก็คือผิดนะฮะถูกก็คือถูกนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ทุกภาคส่วน
เตือนเพื่อนเพื่อน
อ่าแล้วก็เตือนเพื่อนๆด้วยถ้าติดต่อได้นะ ก็สิ่งที่ทำมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะนะครับช่วยเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาร่วมกัน ทุกคนที่มาวันนี้มาด้วย จิตใจที่ ยินดีนะครับต้อนรับน้องๆขอให้น้องๆทำความผิดยังไงก็ตาม แต่เราเป็นคนไทยในฐานะเป็นคนไทยด้วยกัน ยังไงก็ เป็นคนไทยเป็นพี่น้องกันนะครับ ก็ก็ดูแลกันไปอ่ะพูดง่ายๆนะต้องดูแลกันไปนะครับอ่ะโอเคขอบคุณมาก
นะครับเชิญครับ
แล้วอยู่ฝั่งนู้นเป็นไงดูดีไหมดูแลดีไหม ดีนะ
แล้วไปอยู่ตรงไหนกัน อยู่อยู่ปอยเปตเราเนี่ยทั้งหมดเลยปะ
อยู่ อยู่โรงพักครับนายโรงพักปอยเป็ด
เออไม่ไม่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าทำงานเนี่ย ไปอยู่ตรงไหน อยู่ข้างในหรือว่าอยู่โซนใกล้ๆชายแดน
แล้วหนูก็ตอนแรกหนูขายครีมหนูขายครีมไปด้วยแล้วเหมือนมีเพื่อนชวน ชวนไปทำก่อน ไปทำเหมือนแล้วเหมือนฝากถอนโอนเงิน เป็นเว็บเหมือนเราอยู่หลังบ้านให้เขาอะค่ะ เหมือนฝากถอนโอนเงินเฉยๆเรามีแค่หน้าที่ฝากถอนโอนตังค์
ส่งตอนถอนที่ฝั่งไทยเราไปให้เขา
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ถอนเงินอย่างนั้นเหมือนเราผ่านถอนผ่านโทรศัพท์
อืม
คือฝากถอนเหมือนแบบเขาส่งเลขบัญชีมาให้เราเราก็แค่โอนเงินให้เขา มีหน้าที่ฝากถอนตอนนั้นแล้วตอนนั้นหนูก็ไม่ได้ทำงานแล้วหนูก็ออกตอนนั้นหนูทำตรงนั้นก่อนแล้วหนูก็ออกไปได้ประมาณเดือนกว่าแล้วหนูก็ไปขายครีมขายครีมเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ชวนหัวหน้าที่ไทยที่เขาดูแลไอ้พวกเนี้ยเขาชวนหนูมาให้ช่วยเขาดูแล ดูแลลูกน้องดูแลเขาดูแลแบบว่าสมมติเวลา สั่งงาน
อืม
จ่ายตังค์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอามาให้หนู
เออเรา ตำแหน่งใหญ่เหมือนกัน
คือเราทำหน้าที่ตรงนั้น
อืม
เขาก็เขาก็จะมาให้หนูแล้วเขาให้หนูเอามาให้น้องๆบอกน้องอีกทีนึงเหมือนคล้ายๆ
คือเป็นระดับหัวหน้าพวกนี้เลยนะเราอ่ะ
เหมือนคล้ายๆเขาคนไทยคนนั้นอ่ะเขาไม่ผ่านกับตรงนี้โดยตรง
เออ อืม
เขาก็อยู่ในออฟฟิศแหละแต่เขาอ่ะไม่เขาน้องก็เห็นหน้าแหละแต่คือมีอะไรเขาจะไม่บอกน้องๆเขาจะมาบอกหนูเหมือนให้หนูมาช่วยเขาอ่ะ
ก็คือส่วนหนึ่งก็เหมือนกับว่าเราเป็นหัวหน้าเป็นล่ามเป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้เป็นล่ามไม่ใช่จะพูดยังไงดีหนูเป็นผู้ช่วยหัวหน้า
อ๋อผู้ช่วยหัวหน้า
เออ ประมาณนั้นหนูมีแบบเหมือนเขาแบบเอาพูดเขาขี้เกียจเขาก็จะ
แล้วแล้วทำมากี่เดือนแล้ว
ทำตรงนั้นทำได้แค่ ถ้าเกิดทำมันนั้นหนูทำได้เดือนกว่าเกือบสองเดือน
เดือนกว่าแล้วแล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนตอนนั้นหนูได้เงินเดือนสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า แล้วเราเปิดให้เขากี่บัญชีตัวเราเองอ่ะ
ตัวหนูเหรอ
เออ
ประมาณสามสี่บัญชี
เฮ้ยเอาจริงๆเอาตรงๆคือเขาเช็คได้หมดแหละ
หนู ไม่หนูหนูก็นั่งหนูจำได้มีกรุงไทย
ขนาดไอ้เจี๊ยบยังเจ็ดแปดบัญชีหนุน
กรุงไทย
รู้จักไอ้เจี๊ยบเปล่าเจี๊ยบตาพญาอ้วนอ่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องอ๋อ
รู้จักรู้จักอันนั้นรู้จัก
เออ
กรุงไทยกรุงไทยแล้วก็กสิกรไทยพาณิชย์
แล้วใช้ชื่อเราหรือชื่อคนอื่น
ชื่อหนูคนเดียว
เปิดทุกธนาคารเลยเหรอ
ไม่ทุกธนาคารแค่บางธนาคาร
เราเปิด เราเปิดให้เขาเองหรือเขาไปเปิดเองเปิดออนไลน์อ่ะ
หนูเขาเปิดออนไลน์ให้บางทีบางอันไหนที่เปิดส่วนมากเขาจะเปิดออนไลน์ให้ของหนูนะ
อืม
เมื่อก่อนนี้เมื่อหนูหนูเปิดหนูเปิดเมื่อปีหนูหนูเปิดไปตั้งนานแล้ว หนูเปิดไปก่อนหน้านั้นอีกก่อนที่หน้าน้องที่จะ ทำหนูทำมาก่อนแล้วหนูให้เขาใช้ไว้ก่อนแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าไปใช้เว็บฝากถอนปกติไม่ได้
แล้วฝั่งนู้นตำรวจที่ทหารหรือเจ้าหน้าที่เขาไม่จับกุมไม่อะไรเราไม่ว่าอะไรมันถูก
ก็เว็บเว็บพนันเขาก็ถูกกฎหมายไงหนูก็เลย
กระบวนการทำเมืองใช่ ถูกกฎหมายบ้านเขาครับ
หนูก็เลยไม่ได้
เออเออมันก็เลยอยู่ได้สบาย
ใช่หนูก็เลยหยุด
<laughs> แต่บ้านเรามันผิดเออบ้านเขามันผิดที่อ่ะ แล้วว่า
นั่นอยากรู้ว่ารู้สึกไงหลอกคนไทยด้วยกันเนี่ย
อืมอืมอืม
หนูจริงๆหนูไม่หนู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 อยู่ปอยมาหนูไม่เคยทำเว็บหรอกนะที่แบบว่าหนูเห็นนะที่แบบว่าเงินกู้อะหนูพูดตรงเงินกู้หรือพวก Shopee Lazada หรือหลอกคนให้คนมาเทรดหุ้นเล่นหนูรู้หมดนะแต่หนูไม่เคยทำเลยหนูพูดตรงกล้าสาบานเลยหนูไม่เคยทำหนูทำแต่เว็บพนัน หนูไม่เคยทำเลย ไม่หนู
ตอนนี้ก็คือจ้างไปคอยดูแลคอยเป็นผู้ช่วยคอย
ใช่ คอยไปช่วยเขา
แล้วก็ให้อยู่ให้กินยังไงให้ที่พักที่นอน
ใช่เขามีที่พักให้อยู่
ให้ฟรีแล้วอาหารสามมื้อ
ใช่ ไม่มี
ซื้อกินเอง
ที่กินเองแต่ที่พักหนูก็เช่าอยู่เอง
แล้วทำงานกี่ชั่วโมง วันหนึ่งอ่ะ
สองมั้งทำสิบสอง
มีเหรอ
ใช่ไหม
อืม
สิบสอง
อืมมีเออ
เพราะหนูไม่ค่อยเข้าออฟฟิศหนูนานหนูนานๆทีถ้าเกิดเขาแบบว่าเรียกหนูไปหนูก็เข้าเข้าไปช่วย
เออเราก็ไม่
จ่ายคอยจ่ายเงินเดือนคอยดูแลอย่างเงี้ยเหรอ
พอดูแลแบบว่ามีอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกมาเข้ามาช่วยหน่อยมา คุยมาบอกหน่อยว่าอะไรเงี้ย นานๆทีเข้าที
ไอ้หนูนี่ก็ผ่านด่านที่เข้าออกใช่ไหม บอร์เดอร์พาสเนี่ยก็ผ่านจุดนี้ใช่ไหมแล้วก็ออกอืม
ค่ะท่านคะกรณีที่มีการส่งมอบตัวผู้ต้องหากลับจากกัมพูชาตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะแล้วเราจะดำเนินคดียังไงอะคะ
ครับจากกรณีของคดีที่ฆ่ายกครัวนะครับในพื้นที่ของสภ.บางแก้วนะครับนะซึ่งท่านผบตรได้มอบหมายให้ผมเนี่ยลงไปประสานกับท่านผบตรของกัมพูชานะครับนะ จากการประสานงานแล้วก็ทำการ operation ร่วมกันในพื้นที่ของปอยเปตนะซึ่งเป็นแหล่งที่ตั้งคอลเซ็นเตอร์นะเราก็สามารถจับกุมหัวหน้าแก๊งคนไทยนะก็คือเป็นหัวหน้าแก๊งคนไทยที่เป็นมือของคนจีนนะครับนะจับกุมได้ทั้งคนจีนและคนไทยนะครับคนจีนในส่วนคนจีนเนี่ยทางกัมพูชาขอรับตัวไปดำเนินคดีเองส่วนคนไทย ที่เป็นหัวหน้ารวมถึงเป็นคนที่สอน สอนวิธีการในการหลอกทั้งหมดนะครับสอนวิธีการในการฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าที่คุมคนไทยอีกทีหนึ่งนะครับนะวันนี้เราจับได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นก็เป็นการทลายในคอลเซ็นเตอร์ในส่วนของปอยเปตนะก็ผมมั่นใจว่าจากการทลายในครั้งนี้จะทำให้สถานการณ์เบาลงขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาขยายผลในฝั่งไทยส่วนหนึ่งจากการรับตัววันนี้ทั้งสี่คนก็เป็นความร่วมมือ ที่ดีมากนะครับในการทำงานในครั้งนี้
ค่ะนกนี่ตอนนี้หลายคนเขาบอกเอ๊ะกลัวเป็นห่วงจังเลยว่าคดีมันจะได้รับความเป็นธรรมไหมแล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสำนวนได้หรือเปล่าท่านน้อยใจไหมสำหรับการที่แบบ โดนยุติว่าไม่ต้องไปทำคดีต่อค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นเรื่องการทำงาน ไม่ใช่การน้อยใจหรือไม่น้อยใจเพราะว่าการโอนสำนวนไปกองปราบเนี่ยจะส่งผลดีมากเพราะว่าสำนวนเนี่ยมันจะเวลาสั่งฟ้องจะไปที่ สำนักงานอัยการศาลอาญาทุจริตกลางนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะมาวิ่งเต้นก็วิ่งเต้นไม่ได้นะครับนะพอสำนวนไปอยู่ในกรุงเทพแล้วนะครับนะที่พูดไม่ได้หมายว่าจะ จะวิ่งเต้นได้ในพื้นที่ของนครปฐมนะครับแต่ว่ามันเป็นการป้องกันชั้นหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เสียใจน้อยใจเป็นการทำงานร่วมกันนะก็ต้องมองเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายเดียวกันคือต้องให้ศาลพิพากษาลงโทษกำนันนกให้ได้นะครับวันนี้พยานหลักฐานมัดแน่นสิ่งที่ผมต้องทำต่อคือการขยายผลถึงเรื่องการประมูลมีการฮั้วไหม ร่ำรวยผิดปกติไหมนะครับเส้นทางการเงินทุจริตหรือไม่นะครับนะพรุ่งนี้จะมีการประชุมนะครับ